你们好สวัสดีครับ来来来我们来练一练这个生词吧เดี๋ยวเรามาเรียนคำศัพท์ใหม่กันดีกว่าครับ
คำศัพท์คำนี้นะครับ你们跟老师读羽毛球อีกครั้งนะครับ羽毛球เดี๋ยวเรามาเรียนรู้พินยินกันดีกว่านะครับคำนี้ตัวแรก羽ดูนะครับอี u u อี u u เป็นตัว e บวกกับสระ u นะครับปกติเมื่อมีบวกกับสระ u จะต้องมีจุด2ตัวด้านบนนะครับแต่ตามกฎเมื่อ e บวกกับ u จะต้องตัดจุด2อันออกนะครับผมแต่อ่านออกเสียงเหมือนเดิมนะครับจำได้หรือเปล่าเอ่ยนะครับมาดูเสียงทีนี้เสียงที่เท่าไหร่กันเอ่ย อือ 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 อือเสียงที่3นั่นเองนะครับคำแรก อือนะครับคำที่2เหมามาดูเลยมัวเอาเมาอีกรอบนะครับมัวเอาเมามาดูเสียงกันเมาเหมามาแล้วเสียงที่เท่าไหร่เอ่ย第二声เสียงที่2นะครับเหมานั่นเองและคำที่3ชีอิวเชียวอีกครั้งครับชีอิวเชียวมาดูเสียงกันชิวฉิวฉิว第二声เสียงที่2นั่นเองนะครับเมื่อ3คำรวมกันก็จะกลายเป็น羽毛球แปลว่าอะไรเอ่ยคำนี้กีฬาแบดมินตันนั่นเองนะครับเดี๋ยวเราไปตอบคำถามทบทวนความรู้กันดีกว่าครับเทคนิคการจดจำอักษรภาษาจีนคำศัพท์คำนี้นะครับมาดูทีละตัวเลยนะครับหยู่เหมาหยู่เหมาเด็กๆดูตัวหยู่หยู่หยู่ตัวนี้จะมีลักษณะเหมือนปีกของสัตว์ปีกนะครับก็คือขนของสัตว์ปีกนั่นเองนะครับสองขนสองอันต่อกันอยู่นะครับหยู่เหมาเหมาแปลว่าขนอยู่แล้วจึงมีความหมายว่าขนของนกหรือขนของสัตว์ปีกนั่นเองนะครับส่วนคำว่าฉิวฉิวหมายถึงกีฬาประเภทบอลนะครับหรือกีฬาที่มีลักษณะทรงกลมเนาะเด็กๆเคยเห็นลูกแบดมินตันหรือเปล่านะครับหัวของลูกแบดมินตันจะมีความกลมๆอยู่นะครับแล้วก็จะมีขนนกหรือขนสัตว์ปีกเป็นตัวเสริมอยู่ด้านรอบวงกลมนะครับก็จะกลายเป็นหยู่เหมาฉิวลูกบอลที่มีขนนกอยู่รอบข้างนะครับหรือขนของสัตว์ปีกอยู่รอบข้างนั่นเองดังนั้นหยู่เหมาฉิว จึงมีความหมายว่ากีฬาแบดมินตันนั่นเองนะครับ ถ้าเปรียบเทียบกับลักษณะของลูกแบดนั่นเองนะครับผม นะครับ เดี๋ยวเราไปตอบคำถามทบทวนความรู้กันดีกว่าครับ เดี๋ยวเรามาทบทวนคำศัพท์คำนี้กันอีกครั้งนะครับ ออกเสียงพร้อมกันหน่อย羽毛球อีกครั้งนะครับ羽毛球แปลว่าอะไรเอ่ย กีฬาแบดมินตันนั่นเองนะครับ很棒นะครับ สุดยอดเลย เดี๋ยวเราไปเรียนรู้คำศัพท์กัน ดีกว่าคำต่อไปกันเลยครับ